Yo what's up วันนี้วัยรุ่นเมกานะ วันนี้จะมาแนะนำสเปรย์ฉีด เคลือบโซ่นะ พอดีใช้มาแล้วของมันดีไงเออ ก็เลยจะมาแนะนำนะ ก็เป็นของแบรนด์เดิมนะ ถ้าผม ใช้แบรนด์ไหนแล้วรู้สึกดีผมก็จะใช้แบรนด์นั้นตลอดนะ ปกติตอนแรกผมใช้อีกแบรนด์หนึ่งอยู่นะ นี่ ใช้ Liquid Motul นะ ก็แนะนำเนาะตัวนี้ก็ผมซื้อมาห้าร้อยเก้าสิบบาท แต่ตอนนี้ลดราคาเหลือประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะ เออ ใคร เขาไม่ได้สปอนเซอร์ให้นะ ใครอยากใช้ก็ซื้อมาใช้เลยฮะ แนะนำ ปกติผมเวลาผมล้างรถเสร็จผมก็จะมา มันก็ผมก็จะไม่ได้เคลือบโซ่ทุกครั้งนะ ปกติ อืม เคลือบเป็นบางครั้งนะ นี่ก็เพิ่งล้างเสร็จมาใหม่ๆเลยนะ ไอ้สเปรย์ตัวแล้วผมใช้หมดไปแล้วนะ ยังไม่ได้สั่งมาใหม่เลย ว่าจะสั่งมาอยู่ ตังค์ไม่มีนะช่วงนี้ ก็ตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่อะ ใช้ฉีดแล้วทิ้งไว้ประมาณนักชั่วโมงหนึ่งนะ ค่อยขี่ ไม่งั้นมันจะดีดเหมือนผมนะเห็นไหม ผมใช้ผมล้างรถ ผมล้างรถเสร็จรอบแล้วไง ล้างรถเสร็จปุ๊บ ผมขี่เลยไง ไม่รู้ว่ารีบไปไหนวันนั้น ก็แนะนำฮะซื้อไปใช้ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเวลาฉีดโซ่เนาะ ผมแนะนำให้เอา ผ้าหรือกระดาษเช็ดชู่มาลองงี้ แล้วก็ ซับซับมันก่อน ถ้าเพิ่งล้างรถเสร็จนะ ซับซับมันก่อน แล้วก็ฉีด ฉีดอย่างนี้ บางคนเขาฉีดอย่างนี้นะ ก็ได้นะ แต่ว่าการฉีดอย่างนี้คือผมไปดูในหลายคลิปเขาสอนบอกว่า มันจะมีตัวไอ เขาเรียกไงนะ ซึมจาระบีอยู่ข้างในมันนะเออ และตัวตรงเนี้ย ตรงหน้าเนี้ยมันคือตัวที่แบบ ยังไงอะมัน โดนสเตอร์โดยโดยตรงนะ ถ้าฉีดอย่างนี้เรามันไม่โดนหน้าสเตอร์ไง เข้าใจไหมเออ แล้วก็ฉีดอย่างนี้ไปทีละข้อนะ มันก็จะซึมเข้าเห็นไหมฉีดสองฝั่งนะ มันจะมีสองฝั่งเห็นไหมตรงข้อมันเนี่ย เออ ถ้าฉีดอย่างนี้นะ ผมไม่ได้ใช้สแตนนะ พอดีไม่มีตังค์จะซื้อจนนะช่วงนี้ งานก็ไม่ได้ทำนะ ก็ผมเพิ่งล้างรถเสร็จไง ผมก็จะซับๆก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยฉีด ทิ้งไว้ประมาณนักครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็จะให้ดีก็ชั่วโมงหนึ่งอะค่อยออกไปขี่ ไม่งั้นมันจะดีดนะ ผมไม่มั่นใจนะว่าไอ้ราคาขวดใหญ่มันจะเท่าไหร่ ใช้ดีเลยทีเดียวเชียว เนี่ยดูดิ จากผ้าเช็ดรถกลายเป็นผ้าซับอันนี้ไปแล้วฮะ รอบแล้วผมก็ถ้าผมจะล้างโซ่ผมก็ฉีดตัวนั้นแล้วเอาผ้าเช็ดตามหลังนะ มันก็สะอาด ทีเดียวเชียวเราเข็นรถก่อนนะ เขาจะหาผมบ้าบอกว่า ใส่หมวกล้างรถเนี่ย ไอ้คราบๆเก่าๆมันก็จะออกมาด้วยเนาะ ห้องผมขนแมวค่อนข้างเยอะนะ ต้องเอาขนแมวออกก่อน ใช้ดีนะตัวนี้ใครก็แนะนำเนาะ อีกอย่างหนึ่งมันถ้าล้างแบบพวกสไลด์เอาน้ำ ไอ้น้ำยานั้นอะไอ้ พวกน้ำยาล้างจานล้างรถอะไรเงี้ย หรือไม่ก็พวกครีมล้างรถอะไรเงี้ย เวลาล้างมันล้างไม่ค่อยออกนะต้องเป็นน้ำยาไอ้ตัวที่ล้างโซ่โดยเฉพาะนะถึงจะออกคือแบบ มันอยู่ทนมากเลยนะ ผมเคยใช้ตัวนี้แล้วแบบไม่ได้ฉีดมาประมาณนักเดือนหนึ่งก็รู้สึกว่ามันยังโอเคอยู่นะ มันยังมีจารบีอยู่นะ ก็ ซื้อมากระป๋องหนึ่งใช้ได้นานเลยฮะ บอกเลยตอนแรกคิดว่าหมดไปแล้ว อันนี้พวกไอ้พวกไอ้ไอ้พวกไอ้พลในเท่ก็มาใช้เรื่อยๆนะ เวลามันเข้ามาพิษณุโลกอะไรเงี้ยล้างรถมันเสร็จมันก็จะ ขี่เข้ามาฉีด เขาจะหาผมบ้าเปล่า <laughs> นี่ฮะข้อเสียของการไม่มีสแตน เดี๋ยว ซ้ำก่อนเช็ดกัน เอาผ้ารองไม่ให้มันเลอะ ถ้าฉีดอย่างเงี้ยมันจะเลอะแบบพวกตรงเนี้ยเออแล้วตรงเนี้ย มันจะเลอะหมดเลยนะ ช่วงนี้ก็มีดราม่าเกี่ยวกับ บิ๊กไบค์นะก็เลยไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนเลยช่วงนี้ เดี๋ยวผมมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเจอโดยตรงมาให้ฟังนะ ผมไม่ได้ทำแท้ๆแต่ผมซวยรับกรรมแทน แถวหอผมมันจะมีหกว่าแล้วก็เล่าให้ฟังเลยดีกว่า แถวหอผมมันจะมี ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ คันหนึ่งนะ ซึ่งเขาซื้อมาได้สักพักแล้วแหละผมเห็นละ ไม่แน่ใจว่าจะซื้อซื้อมามือหนึ่งหรือมือสองนะแต่ผมเห็นสักพักแล้ว ขี่มาแถวหอผมยังบ่อยอ่ะ หอเขาน่าจะอยู่แถวนี้นะ ก็คือ ถ้าเขาเวลาเขาขี่มาเนาะผมจะเล่านิสัยเขาให้ฟังนะ เออ ก็คือเขาขี่มานะอันนี้ไม่เกี่ยวกับดราม่านะ คือเขาขี่มาเนาะ ประเด็นคือ ขี่มาตรงถนนใหญ่อะผมก็รู้แล้วแหละเสียงรถอะไร เวลาเขาจะขี่ เขาจะถอนเกียร์เขาต้องบ่นบึ้นบึ้นแล้วก็ถอนเกียร์ใช่ไหม แล้ววันหนึ่งเว้ย เนี่ย จะเล่ายังไงดีวะ ไม่เล่าแล้วเดี๋ยวไปเล่าคลิปหน้าแล้วกัน คือทุกคนเข้าใจไหม เขามาว่าผมอะ ผมทั้งทั้งที่อาทิตย์นั้นผมแทบไม่ได้ไปไหนเลยนะแทบไม่ได้ออกไม่ได้ไปถ่ายคลิปถ่ายเคิร์ฟอะไรเลยนะ มีคนให้คุยผมเว้ยเออ ตรงประตูก่อนทางเข้าตรงถนนใหญ่ใช่ไหมตรงหอผมอะ มันจะมีทางเข้าถนนใหญ่มาอยู่ปุ๊บก็เลี้ยวเข้ามา มันมีลุงคนหนึ่งให้คุยผมผมว่าเขาน่า จะด่าผมแล้วแหละ ซึ่งผมเป็นคนขี่รถเวลาเข้าซอยผมจะเบาตลอดผมจะไม่ขี่เร็วเกินประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะผมจะไม่เร็วขนาดนั้นนะถ้าวันไหนไม่รีบนะวงเล็บ ก็คือแล้วผมเป็นคนที่ขี่รถไม่เบิ้ลนะ ถ้าจะห้าวหน่อยก็เบิ้ลเวลาขี่แบบถอนคันเร่งนะไม่ได้เบิ้ลแบบเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอย่างเงี้ยอันนี้เขาคือเขาขี่มาแล้วเบิ้ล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  ซึ่งวันนั้นผม โดนให้ควยไว้ด้วยลุงคนหนึ่ง จริงอันนี้เล่าเรื่องจริงเลยนะ ไม่ได้โม้ไม่ได้ แก๊ปตลกอะไรเลย คือผมเป็นคนซวยโดนด่า คือหกห้าศูนย์คันนั้นอะ เขาทำอย่างนี้มาทุกอาทิตย์นะตั้งแต่ที่เหมือนเขาได้รถมาใหม่ๆอะ เออผมไม่รู้ว่าเขาเพิ่งซื้อมาหรือซื้อมานานแล้วนะแต่ผมเพิ่งมาได้ยินได้เดือนสองเดือนละ ผมเลยเคยผมก็ ไม่ค่อยอยากจะออกทางนั้นละ ผมเวลาผมเวลาเข้าหอนี่ผมก็ต้องขี่อ้อมไปนะ เพื่อไม่ให้ไปเจอลุงคนนั้นนะ เขาคือเขาไม่แยกหรอวะว่ารถใครเป็นรถใครอะไรเงี้ยคือเขารวมหมดอะ ผมก็เลยกลายเป็นคนรับคำด่าไปคำว่าโคย ผมไม่รู้ว่าเป็นคำด่าป่ะนะสำหรับผมมันก็คือคำด่าแล้วแหละ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ก็ได้ใครอยากสั่งสั่งอ่ะ ผมไม่ได้จ้างผมโฆษณานะของเขาดีจริงเจอกันใหม่คลิปหน้า